สวัสดีค่ะ วันนี้อวยชัยแทรกเตอร์มุกดาหารนะคะ ได้มา ทำการสาธิตรถแทรกเตอร์ของเรานะคะสองรุ่นระหว่างรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ กับรุ่น ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะคะ อันนี้เรามาปรับหน้าดินเพื่อทำการสาธิตนะคะ ลูกค้ามาชมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะคะ สี่สิบเก้า แรงม้าค่ะ ส่วนคันข้างหน้าจะเป็นรุ่น ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะคะ เจ็ดสิบห้า แรงม้าค่ะ การปรับหน้าดินของเรานะคะ เราจะปรับหน้าดิน พอประมาณนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบกับสี่สูบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมใกล้ๆกันนะคะ อย่ามาซนข่อยเด้อ ของเราก็จะมาทำการสาธิตเครื่องตัดอ้อยกับเครื่องสางใบนะคะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปจะเป็น มาพาไปชมตัวเครื่องสาธิตเครื่องตัดอ้อยกับเครื่องสางใบกันเลยนะคะ
สี่สิบนะฮะพอดี ยี่สิบเข้าง่ายอยู่ ห้าสิบบ่ได้เอาหกสิบก็แล้ว
ตัวนี้เป็นสาธิตเครื่องตัดอ้อยนะคะ กับรถ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า แล้วก็เป็นเครื่องตัดอ้อย รถ ที ที ค่ะ